อืม
สี่ เงินจากไหน เงินจากทุนปีศาจ พี่รู้จักทุนปีศาจไหม
ไม่ไม่เคยได้ยิน
อ่า ทุนเทาอ่ะคือไอ้พวกหลอกเอาเงินสแกมเมอร์นะแต่วันนี้พี่รู้ไหมประเทศไทยมันมีทุนปีศาจ
อย่างเช่น
อ่ะ
พลังงาน
พี่เห็นไฟฟ้าไหม
พลังงานใช่ไหม
พี่เห็นน้ำมันไหม
ที่ท่าน
พี่เห็นก๊าซไหม นึกออกไหมฮะ
ครับ
ที่ที่เป็น
ของพวกนี้คืออะไร รวมทั้งน้ำด้วย ของพวกนี้คือรัฐวิสาหกิจของประเทศ แปลว่าอะไรฮะ รัฐวิสาหกิจของประเทศเนี่ย แปลว่ารัฐเป็นเจ้าของ ห้ามเอกชนมาอยู่ๆจะมาทำมาตั้งแข่งกับรัฐ นี่คือคำว่ารัฐวิสาหกิจ อันที่สองแปลว่าอะไร ผมขายไฟพี่บาทหนึ่งพี่ต้องซื้อไหม
ถ้าไม่มีทางเลือกก็ต้องซื้อ
พี่ไม่มีอยู่แล้วมันเป็นรัฐวิสาหกิจ
ใช่ถูกถูกผูกขาดอยู่
ผูกขาดอยู่ ผูกขาดรัฐรัฐเป็นคนจัดการ
ผมขายพี่หน่วยละสิบบาทพี่ต้องซื้อไหม
ต้องซื้อ
นี่ปั๊บ วันหนึ่งเนี่ย ไอ้นักการเมืองเหล่านี้เนี่ย ก็บอก เฮ้ย เอกชนเนี่ยก็บอกกับรัฐว่า จะให้ประเทศก้าวหน้าพัฒนาเนี่ย เดี๋ยวผมมาช่วยผลิต
อืม
อ้าวมาช่วยผลิตได้ไงอ่ะอ๋อง่ายนิดเดียวครับ ก็เอารัฐวิสาหกิจเหล่านี้ เข้าตลาดหลักทรัพย์มาดิ เพื่อที่เขาจะมาถือหุ้นเขาจะได้มาช่วยผลิตได้เขาเอาเงินลงทุนมาใส่ได้ นึกออกไหมฮะ พี่เติมน้ำมันมาหาผมที่เนี่ย น้ำมันเขาคิดพี่ลิตรละสิบบาทพี่ต้องจ่ายไหม
ใช่
ถ้ามันคิดพี่ลิตรละร้อยพี่ต้องจ่ายไหม
มันผูกขาดอยู่ครับต้องจ่าย
พี่เข้าใจยัง
ครับ
ปตทวันนี้ เวลามันจะเสียประโยชน์
อืม
มันบอกว่ามันเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืมโอ้ได้กำไร
อย่านะกูเป็นส่วนหนึ่งของรัฐนะ
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
พอจะเสียหายหรือว่าได้กำไร
น้อยลง
แบ่งแบ่งกัน
ใบกำไรบอกเอ้ยอยู่ในอยู่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต้องเอาไปแบ่งเอกชนก่อน นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมปูพื้นให้พี่ฟังอย่างนี้เนี่ย
ครับ
นี่มันคืออะไรนี่มันคือการเมืองที่มันบิดเบี้ยว มันทุนต่อทุนต่อทุนเริ่มมาจากอบตเลย
ระดับพื้นที่
แล้วมันโยงกันขึ้นมา ฟังปั๊บเนี่ยรวมไทยสร้างชาติโดยพีรพันธ์เนี่ย โคตรจะขาว โคตรจะสะอาด ผม อย่างที่พี่เห็นเนี่ย ยิ่งเราทำเรื่องลดค่าไฟ ให้ประชาชนลงมาตอนเราเข้ามาเนี่ย หน่วยหนึ่งเนี่ยมัน สี่จุดเจ็ดหก บาท เราปรับลดมันลงมาปรับลดมันลงมาพี่ไม่รู้หรอกกระบวนการทำที่มันออกมาเป็นไฟเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่ มันมีตั้งแต่ห้าบาทเจ็ดบาทจนมาถึงบาทกว่าก็มีนะพี่เพราะมันมาจากลิกไนท์มั่ง มันมาจากก๊าซมั่งมันมาจากเอ่อ
เขื่อนมั่ง
อะไรพลังสะอาดงานสะอาดไม่ว่าจะเขื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมารวมกันแล้วเนี่ยหารยาวออกมาเนี่ยมันก็มีต้นทุนของมันอยู่
อืม
แต่ต้นทุนจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ไม่ถึง
ผมจะเล่าให้พี่ฟังว่า ตอนเราเข้ามาเนี่ย สี่จุดเจ็ดหก แต่เราไม่หากินกับเขา
นี่เราก็ตามอยู่เหมือนกัน
เราไม่หากินกับเขา พอเราไม่หากินกับเขาเนี่ยเราลดมันลงมาลงมาลงมาจนสุดท้ายเนี่ยก่อนพ้นจากรัฐบาลเนี่ยเราเอาลงมาที่ สามจุด
เจ็ด
เก้าแปด ลงมาเจ็ดสิบหกสตางค์ แปลว่าอะไรฮะพี่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยปีที่แล้วปีเดียวเนี่ย เราประหยัดการจ่ายสตางค์ในกระเป๋าพวกพี่ทุกคนเนี่ยรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ย
อืม
ให้กับรัฐเนี่ยที่ต้องจ่ายเนี่ยเราประหยัดไปทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท แปลว่าอะไรเงินในกระเป๋าพวกเราทุกคนมันเหลือเยอะขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท
อืมใช่ใช่
พี่ก็ได้ไหม ถามว่าตรงเนี้ยสิ่งที่เราได้คืออะไร เราภูมิใจ ว่าเราประหยัดงบประมาณ ตังในกระเป๋าพ่อพ่อแม่พี่น้องเราได้ แต่สิ่งที่คนที่ไม่ happy มีไหม
มี
คือใครอ่ะ
กลุ่มพลังงาน